สบายดีพี่น้องจะเบิ่งบักผัวข่อย <laughs> อันสิไปสวนแอปเปิลใกล้ๆหน้าฟาร์มเดี๋ยวจะพาเขาขี่รถไปไหม <laughs> เพราะว่าย่างไปบ่เขาเมื่อยเวียกเพิ่นว่าเขาเฮ็ดเวียกมื้อนี้เมื่อยเป็นเมื่อยเห็นบ่แต่ว่าขัดใจเมียบ่ได้พี่น้องก็เลยว่าพาเมียไป แต่ว่าพานั่งรถไปได้พี่น้อง <laughs> แดดส่องตาอยู่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิเข้าแปดโมงแลงนะพี่น้อง ถ้าเป็นภาษาไทยก็สิเป็นทุ่มสองทุ่มพี่น้อง บรรยากาศตอนสีแลงๆก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง แดดบ้านนี้เนี่ยมาออกตอนค่ำก็พี่น้อง ตอนเที่ยงตอนยังน่ะบ่ออกเป็นสีค่ำๆแปดเก้าโมงแลงจะมาออกแดดออกพี่น้อง อันนี้แหละเป็นงัวอยู่ฟาร์มเลยพี่น้อง ทีมงานตัวสกาดขี้ดื้อเพิ่นเขาไปเหยียบน้ำพักเขาเรื่อยๆอยู่ก็พี่น้องขนาดว่าใส่หัวมันก็หมางหัวเขาไปก็พี่น้อง พวกนี้นะแม่นมันดื้อก็จะมีพวกแกะพวกนั้นบรรยากาศสีค่ำๆก็จะประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยบ้านเมืองเขา นกหนูปูปีกก็หลายหลาย อันนี้แหละแม่นหนาทาง อันนั้นแหละแม่นฟาร์มพี่น้อง ประมาณลักหนึ่งแหละแต่เฮือนมาหาทางนี่ผัวเขาพานั่งรถไม่ได้พี่น้องโอ้ยย่างมันก็ได้ซ้ำนี่ออกกำลังกายกับบ่พอกันย่างพี่น้องบ่ยอมย่างอ้าวข่อยเมื่อยว่าซั่นเด้มื้อนี้พากันเอาแกะมาเฮือนแล้วก็มาให้ยาแกะนี่พี่น้องสองสามกลุ่มก็คือสิแม่นของเราเนี่ยเราเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข่อยที่มันบ่เมื่อยเนาะนี่พี่น้อง ดอกอันนี้งามงามจักซื้อไว้จะได้แหละแต่มันดอกงามไม่ดีพี่น้อง นี่น่าพักอีหยังวะพี่น้อง เป็นแต่คือสิกินเป็นเว้ย นี่นะมูเจ้าว่าผักอีหยังนี่บ่มีน้ำไม่ได้นี่เป็นแต่ส่งสิกินเป็น พี่น้อง เออแม่พี่น้องพาได้ไหมแอปเปิลได้ไหมแอปเปิลนี่ฮะก็น้อยหน่อย
Yeah, no, no, not ready yet, honey.
It's be okay น้อยน้อย It's be okay It's น้อยน้อย yummy yummy too หัวเขามันยังน้อยอยู่มันกินบ่ทันได้ได้น้อยก็สิกินได้นะมันอยากแจ่วก็เอามาเด้พี่น้องเอ้ยก็เราบ่ได้เอาแจ่วมายังว่าไข่นี่แจ่วก็เอามาเรียบร้อยแล้วห้วยบ่เป็นติแจ่วมาล่ะสิเอาแจ่วเมื่อคืนหากแต่ว่ามันก็เป็นลายได้พี่น้องแต่ว่ามันหักบ่ทันได้ใหญ่เท่านั้นเด้อคือตัวนี้เฮ้อืมเด้พี่น้อง
Ready to.
Yeah, I gonna eat it. Man, ตัวนี้ก็เป็นลายอยู่โอ้ตัวนี้เป็นลายแต่อันนี้ honey that is a lot but they don't big yet.
Yes, I know.
I know, yeah.
They, you have to wait for them to grow.
I'm not wait, honey. I'm hungry now you know. I
Oh.
take many many my ปลาแดก so I need to eat with my ปลาแดก man.
I don't know why there's none on this one.
อ่ะ What's
None on this tree.
Oh, honey is a beautiful gas. I wanna put my coin in here.
Yeah, you can.
จะมาสั่นหยางามแถงามแถงามมาพี่น้องนี่นะไว้ปล่อยแกะเขาเขาได้นี่ แกะคือมันสกินเบิด
Remember when we put your crew in here and she knocked up <laughs> knocked all the apples off the
<laughs> อ๋อยาโอ้โอ้ต้นนี้เป็นร้อยครั้งเลยพี่น้องเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่ได้ใหญ่น้อยๆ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 อยู่พี่น้องยังนี่พี่น้องมันมาพอข่อยมาไวเกินไปโอ้ต้นนี้ผุนมันเป็นจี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 ยีสะอ่อนเนี่ย
Another here.
อืม
Mm.
โอ้ยซ้ำนี่แหละฮะก็แสบลองกินมากันหน่อยๆ
Nice.
เอา honey hold on this
Mm.
hold on this for me please. I gonna find. Oh, it's be okay, man. It's not poison. You can eat, man. Why? Because I gonna eat with my ปลาแดก man. I know, but they don't big yet, but I think they still yummy, man. อืมต้นได้ก็เป็นหลายเลยพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ทันใหญ่เท่านั้น
Your, you're gonna put your cocoa in here.
Yeah, you see the two beautiful gas. I wanna put my pet in here. Oh, can I can move my, oh, the five of them gonna eat this. อืมเอาพี่น้องยังบ่ทันยังบ่ทันได้ใหญ่ยังบ่ทันได้ใหญ่
Your cocoa and then
มามานั่งกินอยู่พี่บัดนี้ <laughs> กระตังพี่น้องมันมีกระตังนั่งน้ำได้นี่นะนี่แต่แต่ซ้อมมาซ้อมกระตังหน่อยนี่พี่น้องอือ
<laughs>
กรอบดีขนาดนี้พี่น้องมันอ่อนใช่ไหมจะออกรสชาติสมๆ
Whoa!
Why you do like this, man?
<laughs> Why you put that there? Uh. Mm-hmm. Ah,
<laughs>
these are like conkers, honey. They're that hard. <laughs>
Yeah, they hot. I know they hot. I got a night.
They're that hard. They don't taste. They don't taste nice at all. Uh,
Oh,
uh,
you don't like it?
no.
No, you sleep. You don't like. Just let me eat.
It's so hard.
Mm.
That tissue, man. แล้วก็ทิชชู่เด้ทิชชู่
Mm.
อืมมันจะของแสบอ่ะ อืม
Mm. Yeah, but that's nice.
มันยังหน่อยอยู่ You like my ปลาแดก You can take home.
Mm, not,
I have three apple in home.
not too bad. It is a bit salty though. And the sauce of apple.
อืม ต่ำก็จะแสบเว้ยมันยังหน่อยๆหน่อยๆแบบนี้ไม่ได้หากินแล้วมันกรอบค่ะ แต่ถามว่าเวลามันใหญ่เวลาข้าวหยำแล้วมันสิเป็นแบบว่านุ่มๆนะมันจะบมันจะบกรอบแบบนี้ มันจะบกรอบคักจังซี่
You think they're yummy or not?
อือหือ Can you go to find the big girl for me? Please, thank you. ให้ผัวไปหา ให้ผัวไปหามาให้พี่เนาะบอกให้เอาหาเหลือกหน่อยใหญ่ๆว่ะอืมพี่น้องอืมเรามักอยู่แจ่วปลาแดกเลยพี่น้องกินกับแอปเปิลแต่ว่าแอปเปิลหน่อยสิแล้วบ่มักแล้วว่ามันแข็ง <coughs> สำหรับข่อยว่าพี่น้องอืม Thank you.
Mm. Ah, this thing's awful to drink out of.
Hey, I don't know you buy that. ปกติเราจะพามตอนตอนตอนหน่อยพี่น้องแต่ก็คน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 ใส่กับปลาแดกด้วยแล้วมากินจังซั่นอืมมันก็สิเฮ็ดแบบเป็นยำปลาแดกยำแล้วก็ซอยหน่อยๆนะพี่น้อง Are you okay, man?
Mm. Hay fever, you know.
Huh?
Hay fever, you know.
Heavy, what heavy?
It's like where you're allergic to pollen.
Allergic?
Uh-huh.
Allergic what? Apple?
Pollen.
Orange? You don't like them?
Mm.
It's you farmer. I don't know why you don't like them. Because oh, because they have a lot. <laughs>
Mm-hmm.
They have, they have a lot around, around farm, you know. Even this year, this season, you know.
I know. It's called hay fever and it's quite common in England.
Mm-hmm. ยำแอปเปิ้ลยำ
Noyam apple.
น้อยยำแอปเปิ้ลยำแอปเปิ้ลน้อย <laughs> เว้าปีนไปปีนมาอยู่เอ้ยอืมเข้าถึงรสชาติอยู่เฮ้ยนะ
Not bad. But I've tasted much more better. <laughs>
อืม One more.
Yeah, but that tastes okay, it's just the apple <laughs> don't taste right to me.
So you don't want? Okay. อืมเอานี่พี่น้องอืมแซ่บขนาดนี้เลยครับบรรยากาศตอนนี้เป็นแปดโมงครึ่งแล้วพี่น้องแปดโมงครึ่งภาษาไทยสองทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องภาษาลาวแปดโมงครึ่งแปดโมงแลงนะพี่น้องแต่ว่ายังมีแดดอยู่ให้ทุกคนมาวิวน้ำกันสวงแปดโมงครึ่งพี่น้องส่วนหลายประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งเกือบสิบโมงพี่น้องตะเวนยังตกแม่พี่น้องแดดจางบางเลยพี่น้องขนาดแปดโมงแลงจะเบิ่งยังมีแดดอยู่อุปกรณ์เตรียมมา <laughs> หกโล
Jug look.
จกโล สอนเว้าภาษาลาวให้พี่น้องเว้าบ่เป็นเว้าบ่ถูกบ้านก็เว้าได้บ้านเพิ่นก็เว้าบ่ได้พี่น้องอันนี้นะพี่น้องข้อยเห็นเขาเจ้ากินกันนะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดจังได๋กินกันเถอะนี่นะฟิโซเดี๋ยวมันมีทั้งดอกสีม่วงดอกสีขาวก็พี่น้องข้อยเห็นนั่นน่ะคนคนไทยเนาะที่เขาจะมาผัวต่างประเทศนี่นะเห็นฟังทางพวกอันฟินแลนด์พวกนอร์เวย์พวกหยังเด็กเขาเจ้ากินกันนะพี่น้องพวกเจ้าเอาไปเฮ็ดเมนูหยังกินกันก็หลายหลายอยู่เนี่ยพี่น้องอยู่ฟาร์มนี่แห้งหลายคักอันนี้ว่าอยู่แถวนี่มันหน่อยอยู่ฟาร์มหลายขนาดคอยเอาอยู่จกมาซับลิ้นซับลิ้นซับให้มันตายอยู่พี่น้องพอปู่คอยนะฉีดยาขาอยู่แต่ละปีมันยังบ่ตายก็พี่น้องมันขึ้นมาบ่ก็หลายซะนี่แต่ว่ามันเป็นดอกไม้ประจำชาติของสกอตแลนด์นะพี่น้องฟิโชมีมีหลายสายพันธุ์อยู่พี่น้องนี่เด้นี่ก็แม่นนี่พี่น้องตัวนี้สีขาวนั่นแหละมันสีม่วงนี่ดอกมันมันจะเป็นดอกแบบนี้พี่น้องนี่เด้ ข้อยบอกผัวเขาว่าอั่นข้อยเห็นคนไทยเขาเจ้ากินอยู่เด้ว่าซั่นเฮ้ยมันกินบ่ได้ดอกเพิ่นว่ามันสิเป็นพิษมันเบื่อเพิ่นว่าแต่ว่า <laughs> ข้อยข้อยเห็นเขากินเด้เพิ่นว่าเพิ่นห้ามข้อยอย่าสิกินนะเจ้าอย่าสิกินนะเพิ่นว่าจังนั้นเขาเจ้าเป็นหยังมาข้อยสิหอมจะไปหาบจะไปโรงหมอหอมจะหอบจะไปโรงหมอ <laughs> ก็มาเว้าไวก็จนลืมเจ้าของช่วงนี้ซัมเมอร์เด้พี่น้องดอกไม้ก็งามๆมันสิมีดอกไม้หลายๆชนิดเด้พี่น้องอืมดอกนั้นดอกนี้หญ้านะพี่น้องงามแท้งามว่าอุ้ยเนาะปล่อยนางลูกสาวของเขามานี่ปฏิโทษนี่เด้พี่น้องหญ้านี่ดอกนี่งามเขียวพี่น้องงามเฮ้ดอกสีม่วงนี่หลายขนาดเลยพี่น้องคุณช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์พี่น้องดอกหมอกดอกไม้ยังก็หลายหลายก็พี่น้องมีแต่ตัวงามคักเลยพี่น้องอันนี้นะพี่น้องคือดอกปั่นเขาบานเฮาเลยพี่น้องดอกขาวๆแล้วเป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้พี่น้องฟูตึบหลายอยู่พี่น้องในเวลากลับแล้วเจ้ามันอากาศเริ่มหนาวมาแล้วอันนี้เป็นต้นพัมพี่น้องขอยบ่ฮู้ว่าต้นพัมข่อยนี่มันเกิดบ่นี่พี่น้องหลายแท้ๆอืมอันนี้นะพี่น้องเฮาแตะมันคันไว้เลยนี่แล้วเห็นบางคนเขาเจ้ากินแต่ว่ามันคันผัวเขาว่าจะสิไปกินเด้มันสิคันคอจานเพิ่นน่ะนี่พี่น้องต้นพัมอันนี้ look at that they don't have what is it นี่จะไม่ยังนี่พี่น้องดอกสีม่วงนี่นี่งามก็นี่ส่วนหลายอยู่นี่ดอกสีม่วงหลายก็อันนี้ภาพยังบ่ทันเป็นลูกให้กันจักดีเลยกูดผักกูดผักกูดพี่น้องผักกูดอืมดอกนี่งามก็พี่น้องนี่บ่จักซื้อมันดอกพี่น้องแต่ว่ามันงามเห็นมันงาม <laughs> นี่เด้ในต้นพามต้นนี้ข้อยเคยมาปีนปีกายนี่พี่น้องแต่ว่าปีนี้คือบ่เห็นเป็นหมากเป็นหยังให้จักดีว่ะ
I don't see any honey.
อืม I don't know คือว่าบ่เห็นจักหมากปีนี้คือบ่เป็นให้กันกินจัก ดี
I, I literally just don't see one.
ฮะ
I don't see one.
Where is it?
I don't see one single plum on this tree.
Mm, I don't know why.
I don't I don't even see the little baby.
Yeah, I don't see the little baby or not look like apple, you know. Apple is honey. What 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 English call this? Hmm? What English call? Foxglove. งามพี่น้องนี่มันก็ไรมันเป็นแบบนี่พี่น้องมันเป็นซอพี่มันเป็นเริ่มซอมันถึงยาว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 ขึ้นมาเบิดพี่น้องจนสุดยอดงามแล้วมันจะมีสีขาวนะพี่น้องมีสีขาวแล้วก็มีสีบัวแต่ว่าอยู่นี่แล้วแม่นสีนี่หลายสีม่วงนี่หลายพี่น้องงาม โอเค come on ไป we go home พาทุกคนมาเบิ่งวิวตอนแลงๆค่ำๆกัน อันนี้บ่ได้ไกลจากฟาร์มบ่อนเฮาอยู่เลยพี่น้อง นี่นั่นก็ฟาร์มฟาร์มที่ว่าพวกเขาอยู่ข้ามทางมันก็แม่นสวนแอปเปิล สวนนี่มันเป็นสวนสาธารณะพี่น้อง คือไผอยากมากินก็มาเนาะ บางคนเขาจะก็มากางเต็นท์นอนอยู่สวนสาธารณะนี่พี่น้อง เขาจะมากับหมู่เขาบางคนเขาจะก็มา แต่ว่ามันจะเป็นบางสวนมันเป็นสวนหน่อยๆนะพี่น้อง เพราะว่าข้อยเห็นอันบางเทื่อนะหมู่ของผัวเขานี่นะเขาจะมากางเต็นท์ เขาจะมากางเต็นท์นอนแล้วก็ผัวเขาแล้วก็เอาพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกหยังมานั่งเล่นนั่งดื่มสังสรรค์กันกับเขา อันนี้นะพี่น้อง ข้อยเห็นอันผู้หนึงหั่นนะ แล้วอยู่ฟินแลนด์นะ แล้วเรากินก่อนนี่นะเกิดหยังนี่พี่น้อง นี่เดี๋ยวมันจะเป็นใบแบบนี้พี่น้อง มันจะเป็นใบแบบนี้ แล้วก็ ดอกมันเป็นจังซี่ มันหลายก็อยู่สวนก่อนนะพี่น้องอยู่กินเฮานะเขาซับมันถิ่ม ข้อยคิดว่ามันเป็นหญ้านะมันกินบ่ได้สิล่ะเขาก็เลยซับมันถิ่มแต่มันจะมีสองแบบพี่น้อง มันจะเป็นแบบใบน้อยกับใบใหญ่ ใบน้อยคือแบบว่าใบผักชีน่ะต้นใบน้อยๆแต่ว่าตัวนี้มันใบใหญ่ อันนี้ เริ่มสิเป็นบานดอกจักแม่นหยังไดพี่น้องนี่แต่ว่างามเด้ มันบานดอกน่ะงาม เนี่ยพี่น้อง ดอกหญ้า ถ่าย เอ็ม วี <laughs> นี่งามก็พี่น้องนี่เห็นบ่เห็น งาม นี่ นี่ร่างนี่ก็ดอกสีขาวๆเห็นบ่ ยามยามสวงก่อนหน้านี้นะแม่นดอกอันนั้น ดอกเดซี่ แล้วก็สวง สวงก่อนหน้านี้ มันจะเป็นอันดอกเหลืองๆอันนั้นจะเป็น buttercup แถวฟาร์มเท่านั้น จะเป็น buttercup พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ ตัวแคมทางนี่เป็นสถานที่ที่ข่อยมักมาเก็บ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่เห็นบ่นี่ แต่ว่ายังไม่ทันได้เกิดเทื่อพี่น้อง ยังไม่ทันเป็นหมาก ราสเบอร์รี่นี่ เห็นบ่นั่นราสเบอร์รี่เบิด แล้วก็จะมีแบล็คเบอร์รี่ แต่ว่าพวกหญ้าเนี่ยมันหุ่มหมดแล้วพี่น้องมันบ่เห็น ปีปีปีทำอิฐจะข่อยมานะพี่น้อง แบล็คเบอร์รี่เต็มอยู่แถวนี้ หลาย แล้วก็ข้ามไปนั้นมันจะมีทางคนย่างเนาะทางที่เขาจะมักไปย่างมักไปขี่รถถีบนะพี่น้อง แล้วก็จะมีอันเขาจะเอาไม้ไปจูง บ่อนนั้นมันเป็นโรงงานโรงงานที่ว่าสามีเขาแล้วเคยเฮ็ดเวียกอยู่หั่นอันนั้นแห้งหลายคักแบล็คเบอร์รี่นะแต่หน่วยใหญ่ๆใหญ่ๆเห็นบ่ นี่พี่น้องแบล็คเบอร์รี่ แต่ว่ามันบ่งามก็พี่น้องนี่ดิ เฮาบ่ได้ตัดมันสินะ ถ้าเฮาตัดมันแฮ่งสิงามก็พี่น้องเห็นบ่ อันนี้มันดอกหยังพี่น้องแต่ว่าดอกงามมันก็พี่น้องนี่สีเหลือง สีเหลือง คือ อิหยังนี่คือคือคือหมากถั่วนี่เว้ย คืออิหยังสักอย่างนี่นะพี่น้องคือสิกินเป็นนะ คือสิกินเป็น <laughs> อันเฮ็ดอิหยังก็เป็นแนวกินมันก็โอ้ยตายละ <laughs> มีแต่คือสิกินเป็นเฮาบ่กล้ากินดอกพี่น้องเพราะว่าอิหยังเฮาเฮามาอยู่บ้านเมืองเขาเนาะอิหยังที่มันบ่แน่บ่นอนก็บ่ได้กล้ากินก็พี่น้อง คืออันอีสังดอกที่ว่าข้อยเออที่ว่าข้อยเอามากินตอนนั้น คือเดซี่หั้นแม่นว่า อันเห็นเขาเจ้ากินหลายคนสินะแล้วก็ไปอ่านเบิ่งข้อมูลหยังมาก่อนจั่งมากินสินะนี่พี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ เฮาก็จั่งกล้ากินสินะบ่แม่นเฮาสิกินสุ่มสี่สุ่มห้าเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องแบบว่า กินแบบมีระเบียบวินัยได้เด้พี่น้อง <laughs> อิหยังนี่ดอกนี่ก็งามกว่าพี่น้อง งามงามงามพี่น้อง เป็นบ้าน้ำดอกไม้แห้งก็พี่น้องฝุ่น Come on man อันนี้แหละมันทุ่งหญ้าที่ว่าพวกข่อย ป้าไหวสีตัดให้แกะ เห็นบ่ส่วงก้อนหันดอกเบิดตะขาบไปหลายหลายเหลืองอมตึมอยู่อมแต้มอยู่พี่น้องนี่เด้ ดอกนี่งามงามแต่ว่าเดี๋ยวนี้อันดอกหญ้านี่มันขึ้นมาแหละดอกสีม่วงมันขึ้นมาทับ ดอกดอกสีม่วงนี่มันขึ้นมาทับพี่น้องเห็นบ่ ดอกสีม่วงนี่มันขึ้นมาทับพอมันขึ้นมาทับแล้วมันก็เส้นดอกสีเหลืองหน่อยลงพี่น้อง นี่ พอข่อยบ่ได้ปล่อยแกะเขาเพราะว่าหยังปะไว้ ปะไว้ให้ ปะไว้ตัด ปะไว้ตัดหญ้าแล้วก็ แพ็คป้าเมียนช่วงซัมเมอร์ บ่แม่นช่วงซัมเมอร์ช่วงซัมเมอร์นี่แม่นเฮาตัดตัดหญ้าปะไว้แพ็คปะไว้แล้วก็ปะไว้ให้มันกินช่วง winter พี่น้อง นี่เด้ อืม งามก็พี่น้อง ผัวข่อยถ่ายพุ่นแหละ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปก่อนจ้าบ๊ายบายสิพาทุกคนวงวิวเที่ยวทัศน์ธรรมศาสตร์ยามแลงตอนเก้าโมงแลงแล้วพี่น้องนี่เป็นเวลาเก้าโมงแลงแล้ว บอกไปบอกมาตั้งแต่แปดโมงจนถึงเก้าโมงแลงพี่น้อง